คีบไง
อ๋อ
เออ
เขาเดินเอามาให้อ่ะ เมื่อกี้ที่มึงที่มึงทิ้งลงไปอ่ะเหมือนมึงด่าน้องเขาทางอ้อมเลยอ่ะ
จะเอาไม่มีใครเอาอีกปะ
ไม่อะไรไม่เอาแล้ว
จะเอาก็ได้นะไอ้โอ่งไอ้สัตว์
ไม่ได้เอาแบบนั้น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อ
ทำไมมึงทอดไข่ดาวไม่สุกอ่ะ
ก็มันสุกไม่ได้มึงก็อย่าไปกินไข่แดงดิกินแค่ไข่ขาว
ทุกอย่างมีทางออกถ้ามันแบบมี mindset เหมือนโอ่งทุกอย่างมีทางออกเวลาไปห้างเดินขึ้นบันไดไง
ได้เลื่อนพี่
step หน้าห้างอะไรเงี้ยไหวไหวอยู่วะ
step บันไดที่ผมเดินล่าสุดคือหน้าตึกแกรมมี่เกือบตาย
บันไดเกือบตายเลยเหรอ
ใช่บันไดเกือบตาย
ทำไมอ๋อมึงเหยียบแรงเหรอ
ใช่อะไรวะเนี่ย
แฮมเฮียอะไรครับน้อง
มันเป็นคนที่ไม่กินไข่แดงอยู่แล้วเพราะมันคาวเราก็ไม่จำเป็นต้องไปทอดให้มันสุกเพราะถ้าไข่แดงสุกไข่ขาวก็จะไหม้
ๆไม่ แล้วคือเวลากูกดลงไปแล้วไข่แดงมันแตกอ่ะกูก็ไม่กินไงเพราะมันโดนไข่ขาว
นี่ไง
ก็อย่าทำให้มันแตกแค่นั้นเอง
เออ
มึงต่อยกูป่ะเอาป่ะ